สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมหัวฉีดเบลอ วันนี้เราจะมาชม พามาชมโรงกลึงช่างทรครับ ทำทุกอย่างครับ เกี่ยวกับงานเหล็กครับ สากกระเบือยันเรือรบทำหมดครับ นี่ พามาดูเนี่ยการทำชุดดำครับ <coughs> พอกขวานเก็บหลวมชุดดำนี่ครับ <coughs> อันนี้จะแยกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ อันนี้ยังไม่ได้แยกเพิ่งรื้อลงครับ อาจจะแยก แยก แยก แยกเข้ามาพอกกลึงใหม่ นี่ครับ นี่ครับ จารย์นบจัดให้ครับ นี่
มันคือในไลฟ์สดอย่างเดียวเลย
นี่ตัดออกพี่ ตัดออกแล้ว ทำไมบ่ อ๋อ อันนี้มันบางเกินใช่ไหม หรือยังไง
มันเป็นไข่แล้ว
ฮะ อ๋อ มันเป็นไข่ แล้วก็
กินได้แล้ว
ตัดออกแล้วก็
ทำเหล็กใหม่
ทำเหล็กใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่เลย อ๋อ นี่สร้างใหม่ครับ ตัดออกแล้วก็ทำเหล็กขึ้น สร้างขึ้นใหม่ อันนี้มันกลม มันเป็นรูปไข่แล้ว นี่ครับ อันนี้ดามคัสซีด้วยใช่ไหมพี่
ดามแล้วครับ
ดามแล้ว อันนี้คัสซีหักครับ อันนี้ดามซับ ยกเครื่องลงครับตัวเนี้ย พอดีไม่ได้ถ่ายตอนทำครับ ตัวเนี้ย ดูไม่ออกครับ หักกลางครับเนี่ย หักตรงเนี้ย หัก ดามซับใหม่ครับ
เครื่องพร้อมเกียร์
ไหน
ใครสนใจ
เครื่องพร้อมเกียร์
เออ นี่ 700 ไม่มีใบคุม 50,000
เครื่องเกียร์นี่เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์ฮีโน่
เกียร์ฮีโน่ เกียร์ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ฮีโน่เกียร์ใหญ่
ฮีโน่เกียร์ใหญ่ ฮีโน่ 10 ล้อครับ เกียร์ H
มีให้
เกียร์ HO ตอนนี้เกียร์ HO ครับ HO ใหญ่ อันนี้ EH 700 ไม่มีเลขครับ เครื่องนี้เครื่องเกียร์ 50,000 บาทครับ FC พี่น้องท่านใดครับ สนใจจะเอาไปใช้ ติดต่อได้ครับ 086 868 7461 ครับ <coughs> ต่อได้ครับ กริ๊งกรางกันเข้ามา สอบถามกันก่อนครับ ตัวนี้เครื่องฟิตใหม่ครับ ว่าเครื่องฟิตมาใหม่ ไอเกียร์ก็ยังสดอยู่ครับ เกียร์หัวหมูอะไรมีให้หมดครับ นี่ครับ โรงงานเหล็ก งานกลึงงานออกงานดัดวงดัดแปลง เอาหมดครับ คันนี้อาจารย์นบรับจบครับ อาจารย์นบจัดให้ โอ้ รื้อมาเลยนะเนี่ยถ้าหลวมแล้วก็พอกนะ พวกบงพวกบูทพวกสลักพวกอะไรครับนะ นี่ครับนี่สร้างขึ้นใหม่นะพวกหมูนะเป็นรูปไข่นะ เนี่ยครับไอ งาน ซ่อมแซมครับซ่อมแซมรถโม่วางลูกโม่ จัดทั้งน้ำจัดทรงใหม่เพราะมีพวกผุพวกอะไรตัวนี้ครับ จัดหมดครับเนี่ย วางใหม่ขึ้นคัสซีใหม่อะไรใหม่ รับจบหมดครับ นี่ครับอันนี้เป็นลูกโม่ญี่ปุ่นครับ อันนี้เป็นโม่ชุดโม่ญี่ปุ่นน่าจะน้ำน้อยครับ น้ำน้อยอันนี้น่าจะยก500 ลิตรขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย เพราะว่าขี้เกียจเติมน้ำครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเปอร์เฟียแล้วเปอร์เฟียเครื่องใหญ่ มันแบกได้อยู่แล้ว ช่วงล่างก็ใหญ่แล้ว2เพลาเครื่องใหญ่เกียร์ใหญ่2เพลา อันนี้ก็แบกน้ำหนักอันนี้แค่ประมาณ น่าจะประมาณ5 คิวตัวเนี้ย นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ เปอร์เฟีย ไอ้ รถญี่ปุ่นครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ รถเกี่ยวเขาทำครับเนี่ย ตรงรถเกี่ยวนี่กัดก้อนใหม่ครับ กัดเชื่อมแล้วเนี่ย กัดมาทำใหม่ ยิงทรงใหม่เนี่ย เชื่อม ตัดอันเก่าออกแล้วก็เอามากึงบาร์ลูกปงลูกปืนใหม่ ตั้งศูนย์ใหม่ หมดอันนี้รถอู่ครับอันนี้รถทาง โรงกลึงเองครับ รถเกี่ยวจะมี3 คัน อันนี้ ตัวนี้คันนี้น่าจะ อันคันนี้คัสซี KS นะตัวนี้ คัสซี KS เอามา คัสซี KS ซับ บนล่าง ซับใน ก็เดินวิ่งสุดเลยครับคันเนี้ย รื้อทำใหม่หมดครับคันเนี้ย อันนี้รื้อทำใหม่หมด แยกเป็น คัสซีเป็น2ชิ้นนะ นะครับพับใส่ใหม่ขึ้นใหม่ย้ำใหม่อะไรใหม่หมดครับ คือประกอบใหม่ทั้งคันเนี่ยคันเนี้ย อะไรเก่าประกอบใหม่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดีเซล นี่จะเป็นของ ไอ้เดก้าอิซูเดก้าอันนี้ของนอกครับสั่งของนอกมาประกอบเอา ตัวนี้ จะรู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง 6BB ครับ 6B 6BB ชนเกียร์ HO หัวหมูปันปูน <coughs> รอบน่าจะได้กันอยู่ ครับ ไปครับเนี่ย โอ้โห จวดจวดเนี่ย นะครับ เอาใหม่ซับบนซับล่างซับใน นี่ครับ รถเกี่ยวนี่ตู้อะไรไม่รู้เนี่ยตู้ซิ่งหรือตู้อะไรไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยครับอันนี้ <laughs> ตู้ทำจะทำขึ้นใหม่แล้วเนี่ย ปีนี้จะเอา1,000 ไร่ครับ ไร่ละพันไม่เอาจะเอาแค่1,000 ไร่ อันนี้อะไรพี่เนี่ย
รถเกี่ยวครับ
อ๋อรถเกี่ยวอันนี้
คูโบต้า105ครับ
คูโบต้า105นะครับเนี่ยมาตีบูทใหม่น่าจะหลวมสึกหรือเปล่าเนี่ยน่า
กินเสื้อหมดครับ
กินโอ้กินเสื้อน่าจะใช้ดุนะ
ปีที่แล้วเขาเกี่ยว2,000 ไร่
โอ้2,000 ไร่ <laughs> 2,000 ไร่หรือไร่ละ2,000เนี่ย
2,000 ไร่ครับ2,000 ไร่ครับ
โอ้ เกี่ยวโหดแท้ อันนี้เผามันหรือเปล่าเนี่ยอะไร
ใช่
อ๋อไม่ใช่บ่ อ๋ออันนี้มาตีบูทเฉยๆ นี่คูโบต้า105นะครับเนี่ย พี่น้องท่านใดนะครับเนี่ย FC ท่านใดที่ เสียเรื่องอะไรครับเอามาจัดได้ครับเนี่ย
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
โอ้อยู่ที่ไหนครับเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ เจ้าของโรงกลึงครับเนี่ยครับ โรงกลึงช่างทอน โอ้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงบ้านสยองครับบ้านสยองหมู่19ครับ
บ้านสยงหมู่19ตำบลอะไรครับ
อำเภอเมืองนี่แหละครับอำเภอเมืองนี่แหละครับ
ไม่ <laughs> ไม่ตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลกระสังครับ
ตำบลกระสังอ๋อบ้านสยงหมู่19ตำบลกระสัง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ใช่
เดี๋ยวพี่ๆน้องท่านใด
ด่วนๆมาเลยครับ
ครับเนี่ยงานด่วนจัดให้ครับ งานดึกงานด่วนครับถ้างานดึกๆครับหิ้วเบียร์มาด้วยครับ <laughs>
เย็นครับ
นี่ครับนี่โรงกลึง แท่นกลึงแท่นกลึงครับนี่ จัดได้หมดครับ งานดัดปงดัดแปลงงานที่เขาไม่ทำครับเอามาเลยครับเนี่ย ประสบการณ์20 กว่าปีครับนี่ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ